สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพามาชมความมีน้ำใจของลูกชายแห่งชาติงานล่าสุดที่วัดสุทธาวาสจังหวัดฉะเชิงเทราน้องไรอัลมีมอบน้ำใจให้กับทีมงานแดนเซอร์ทุกคนประมาณสิบกว่าคนแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับลองนับดูนะครับว่ากี่คนในงานนี้น้องมีร้องสดแค่เพียงสี่เพลงเท่านั้นแต่ก็เกินพอที่จะสะกดใจให้คนทั้งงานได้ซาบซึ้งกับเสียงนี้และปิดท้ายด้วยไรอัลปะทะแม่โฉนดพบกันทีไรทำให้เรามีความสุขเพิ่มมากยิ่งขึ้นเสมอเชิญชมได้เลยครับ
อ่ะทีมบางกะปิ มาเลย มามา ครับ อะไรเนี่ยให้พี่เหรอ ถือไม้เฉยหรือว่าให้ ให้เปล่าขอบคุณครับ โอ้โห ตัวใหญ่มาก อืมเดี๋ยวไปชำแหละขายก่อนนะ อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะมามา อ่ะไปโบจับไป อ่ะเถียงกันเรื่องโทรศัพท์นะเอาเอา โอเคแม่มาอย่ามาอย่ามาอย่ามา โอเค โอเคไหม โอเคจ้ะขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคยืมตังค์หน่อยแม่ แปดคนอ่ะ ฮะ เอามาพันหก ไม่มีเศษนะ มีมีไม่มีได้ไงเขาเก็บเงินของในบ้านไว้คนเดียวไม่ไม่มีไม่ได้ สิบหก ทองใหญ่ขึ้นเรื่อยใหญ่ขึ้นเรื่อยไม่รู้ไปอัพไซที่ไหนมา ฮะตื่นเต้นจังเลยโอ้โห ดีดยิ่งกว่าหนังยางอีกตัวนี้ ขอบคุณครับ ครับ ครับเออ จ้ะ โอเค ครับ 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 ครับ
มีสองชุดนะครับไรอัล
ใครอะ จ้ะ
อีกชุดหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคโอเคโอเคลูกเออ โอเค เอาเอวไปหยอดจระบีเพิ่มเติมด้วย เพิ่มกรอบแกรบกรอบแกรบอ่ะขอบคุณครับขอบคุณครับ อีกชุดหนึ่งอ่ะมีอีกชุดหนึ่งอ่ะแดนเซอร์อ่ะขอบคุณครับ
ครับ ยืนเฉลยอยู่ตรงนั้นเอ้ยขึ้นมาเว้ยชุดสอง
แต่ตังเครื่องด้วยนะโอเคครับ ขอบคุณครับ
ไรอันกำลังเรียรายให้ไรอันเขากำลังเรียรายให้
อย่าพูดคำนั้นเรียกว่ามีน้ำใจแบ่งปัน ขอบคุณครับ
มาขึ้นมา
เพราะว่าไม่ใช่ตังหนู ตังแม่หนู โอเคจ้ะ ชุดนี้กี่คนเนี่ย แปดคนเหมือนกันไง
สี่สิบคนมั้งชุดนี้
ฮะ กลับไปไถนาแป๊บ พอปะเนี่ยแม่ อันนี้พี่เขาให้มาเพิ่มหนึ่งสอง สามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดแม่ขออีกแปด เดี๋ยวไม่เท่ากันน้อยใจกันอีกไปตบหลังเวที เอาที่แม่ก็ได้ แม่ ไม่ไม่ลินไม่ลิน เครียดนะโอ้โหทำเป็นเครียดขอบคุณครับทำเป็นเครียด บัตรเครดิตหนูอยู่ไหนบัตรเครดิตหนูอะ อาจ้ะขอบคุณครับขอบคุณครับอันนี้ให้เพิ่มไหมพี่ เออพี่ใจปั้มเลยนะ ให้หนูบ้างดิ จ้าโอ้โห อันนี้ทีมอะไรเนี่ย ไทโชโอเคโอเค จะบอกแม่ไป เอฟ ซี เลอันใช่ป่ะแม่ แม่จะไปขโมยตังค์เขานะเขาได้เออสองร้อย จ้า ครับ ครับอย่าพูดว่าป้าอันใส่เปตังเขาเราเป็นหน้าที่จับจ่าย อาจจะมีมุกมิกไปบ้างอย่าว่ากัน ครับเอาแดนเซอร์คนนี้ไม่ต่อแถวมา เอาแม่แม่แม่ จ้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเอาไปอีกแปดเล็กแปด เล็กแปด อยู่ไหนอยู่ไหน แบ่งกันไงวะอีกแปด เอาไปแบ่งกับอีกทีมหนึ่งอีกคนละห้าสิบบาทโอเค จบแยกใช่ เพิ่มได้ปะ ขออีกห้าสิบเอ้ยเดี๋ยวเราเต้นก่อนเดี๋ยวเต้นก่อนเดี๋ยวว่ากันใหม่ โอ้โห เดี๋ยวเอาแต่ตังค์อย่างเดียวเลยแก อ่ะ ยังไง เราต้องเร่งมือหน่อยเพราะว่าไม่ไม่ได้มีหนูคนเดียววันนี้ จ้ะ หวานหวาน หวานหวานเหมือนลูกอมวันนี้เลยนะจ้ะ <coughs> มา ไปหาหมอ กันนิกา อยู่ไหน หัวใจ ที่คร่ำครวญหา ทุกทุกที่ ที่เราเคยใกล้ชิด มองนิดนิด ยังสะกิดน้ำตา ครับขอบคุณครับอ่าขอบคุณลูกอมสามเม็ดนี้ด้วยนะหวาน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 ตัดขาเลยเลย จ้ะ ใช่หวานตัดขาเลยแม่ ยิ่งเดินกระเพกกระเพกเลยเนี่ยไม่ค่อยแน่ใจ ครับครับพอขอบคุณครับ เมื่อกี้รออยู่เมื่อไหร่แม่จะหยุดถ่ายทีนะ ถ่ายค้างนานเหลือเกิน ยังไงล่ะแม่ รออยู่ ฉันรอเธออยู่ จ๋า คิดถึงคิดถึงโอ้โหนี่มันคือต้องกินยานอนหลับช่วยเลยนะ โอ้แต่ว่าเมื่อไหร่เจอแม่นะ อืม ฮะปากไม่หวานยังไงไม่ได้ลูกอมมาเมื่อกี้ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ มีองครักษ์ด้วยวันนี้โอ้โหแต่งตัวกันนะ อืม มานี่ก่อนมานี่ก่อนโอ้โหรีบไปไหนล่ะ มากันสามคนไหมแม่ ฮะมากันสามคนโอเคโอเคอืมสามแม่ครัวสามแม่ครัว ตีสเกิร์ตด้วยเก่ามาก ขอบคุณครับแม่ จ้ะจ้ะ ขอบคุณครับ คิดถึงนั่นแหละคิดอยู่คิดอยู่คิดอยู่ทุกวันทุกคืนล่ำไป พัฒนาเพ้อหาทุกวัน เนี่ย จ้ะ ลองอะไรก็ได้ให้แม่สักเพลง หนุ่มปอหลอกเปรี้ยวอีกแล้ว ได้ร้องให้จับมือหน่อยจับมือ <coughs> พร้อมนะ สวยจนล้น ไปค้นเอามาจากไหนแม่ช่างสวยบาดใจสวยกว่าใครในพื้น ธานิน สวยทั้งตัวทูลหัวสวยไปทั้งสิ้น ดุจดังหงส์ลงดิน มาอวดชมชิ้นให้คนคลั่งไคล้ คนอะไรสวยไม่ส่าง ฮะ แม่เนี่ย ให้ ร้องถูกใจเขาเปิดกระเป๋าแล้วข้างในมีโฉนดไหมโฉนดมาไหมโฉนดมาไหม ไม่โฉนดโฉนดไม่มีไม่ว่าสีเทาไหมสีเทาไหมอ่า โอ้ยสีเทาสองเทาเข้าเบ้าตาขอบคุณครับแม่ขอบคุณมากครับแม่ แบงค์ใหม่ซะด้วยโอ้โห เดี๋ยวกลับไปเคลือบเลยแม่ จ๊ะอะไรนะ อะไรนะฮะ หลวงพ่อแก้จน เดินมาฟังได้ไหมถ้าเดินไม่ถนัดแนะนำให้วิ่ง <laughs> รุ่นนี้ไม่ค่อยเดินขอบคุณอาจารย์แม่อ่ะ จะกลับแล้วกลับไปไหนอ่ะ กลับบ้านนะติอ๋อ จับมือทีนี้ จะได้หายคิดถึงอ่ะจับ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 อืม ได้เดี๋ยวนี้กลับไปฝันอีกเรา สวยไม่ส่าง หล่อไม่ส่างสวยไม่ส่าง หล่อแบบเมาเมาสวยแบบเมาเมา แบบเบลอๆอ่ะขอบคุณครับมองว่าสวย ขอบคุณครับ เบลอๆจ้า เบอร์ว่ารักแผ่แบบว่ารักเธอเก่ามากอาจจะฟังไหมหลวงพ่อห้ามจนนะ วอนหลวงพ่อช่วยทีเถิดนะ แบกทุกข์มาจนอ่อนล้า ช่วยหาทางแก้ไขให้ทีเดี๋ยวต่องานหน้า
หนึ่งสองสาม
โอเคนะ
หนึ่งสองสาม
แต่คนจน เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง ทีนี้ไม่มีเงินทองมารองรับความลำบาก ในแต่ละวัน ที่มัน มา